สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อโดยภาคพลเมืองที่ทุกคนสามารถร่วมสื่อสารได้ค่ะ พลับพลึงธารเป็นพืชน้ำเฉพาะถิ่น ซึ่งถูกจำแนกอยู่ในบัญชีพืชหายากและใกล้สูญพันธุ์ค่ะ แต่ว่าในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาโครงการขุดลอกคูคลองเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ดูจะส่งผลกระทบต่อคลองนาคาและพลับพลึงธาร จนถึงวันนี้ผ่านมากว่า 3 ปีแล้วค่ะ ที่คนในชุมชนร่วมกันเร่งขยายและฟื้นฟูพืชน้ำชนิดนี้ ติดตามการสื่อสารของนักข่าวพลเมืองคุณพรชัยเอี่ยมโสพลค่ะ
พลับพลึงธาร ได้รับฉายาว่าเป็นราชินีแห่งไม้น้ำ เป็นพืชไม้น้ำหายากใกล้สูญพันธุ์ เป็นพืชเฉพาะถิ่นที่พบได้บริเวณรอยต่อระนองพังงา ขึ้นได้เฉพาะที่น้ำใสไหลสะอาด วันนี้พี่ชำนิอุ่นขาว ประธานชมรมเพลินไพรศรีนาคาพร้อมด้วยสมาชิกชมรม ได้เดินทางลงสู่คลองเรือ ซึ่งเป็นคลองสาขาย่อยของคลองนาคา อำเภอสุขสำราญจังหวัดระนอง ซึ่งตรงจุดนี้ทางชมรมได้ใช้เป็นพื้นที่ในการอนุบาล และอนุรักษ์ต้นพลับพลึงธาร และร่วมกันฟื้นฟูหลังจากที่คลองนาคาได้รับความเสียหาย เนื่องจากผลกระทบจากการพัฒนา และแก้ไขปัญหาอุทกภัยในการขุดลอกคลอง
ที่ได้ ปิด ฤดูการท่องเที่ยวมาเป็นระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ กลุ่มชาวบ้านและก็ส่วน องค์กรของรัฐต่างๆ ที่เข้ามามีบทบาทในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับ ก็ณปัจจุบันนะครับ ลำคลองสาขาของคลองนาคานะครับ ก็สามารถที่จะเห็นพลับพลึงธารที่อยู่อย่างกระจัดกระจาย ยังมีอยู่บ้างและก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้ในเร็ววันครับในส่วนของ ชมรมเพลินไพรศรีนาคานะครับ ก็ มีกิจกรรมอยู่สองอย่างก็คือในเรื่องของการอนุรักษ์และการฟื้นฟูนะครับ ในการอนุรักษ์ พลับพลึงธารนี่ก็เราได้มีการสำรวจนะครับสำรวจ พลับพลึงธารในแต่ละคลอง รวมถึงคลองสาขาและก็คลองนาคาสายใหญ่นะครับ ในส่วนของการฟื้นฟูเราก็ได้ทำการเพาะเมล็ด เพื่อที่จะนำไปปลูก ในช่วงเดือนกุมภาของทุกปีครับก็ยังได้ดำเนินการในดำเนินกิจกรรมต่อมาเรื่อยๆครับ
วันนี้พลับพลึงธารยังคงมีให้เห็นและชื่นใจในคลองสายย่อย ส่วนคลองนาคานั้นคงต้องฟื้นฟูกันอีกนาน โดยอาศัยความร่วมมือในการฟื้นฟูอย่างเป็นระบบจากทุกภาคส่วน เพื่อให้พลับพลึงธารกลับมาบานสะพรั่งเต็มคลองนาคาเหมือนในอดีต
ส่วนสำหรับคลองนาคาจะกลับมาได้เหมือนเดิมหรือไม่นะครับก็ขึ้นอยู่กับ อันดับแรกเลยก็คือ คนนะครับ คนใน ตำบลนาคาเอง และก็คนที่จากต่างถิ่นหรือส่วนราชการต่างๆที่ร่วมกัน ฟื้นฟูคลองนาคามาจริงหรือไม่นะครับแล้วก็มี น้ำใจ ที่สามารถที่จะฟื้นฟูโดยความจริงใจและจริงจัง ต่อคลองนาคาหรือไม่ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ระยะเวลาในการฟื้นฟูเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ ก็สืบเนื่องจากการกระทำที่ให้เกิดความเสียหายครั้งหนึ่งนะครับ เราตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ ที่จะหยุดยั้งสิ่งเหล่านั้นได้นะครับแต่ที่แน่ๆ เราสามารถที่จะ กระทำได้ก็คือ อย่าทำอย่างเดิมอย่าขุดลอกอย่าทำร้ายคลองนาคาครับ
พรชัย เอี่ยมโสภณ นักข่าวพลเมือง รายงาน
เพื่อให้ธรรมชาติที่ถูกทำลายกลับมาสวยงามเหมือนเดิม คุณชำนิอุ่นขาวบอกกับเราว่า ยังไม่อยากเปิดเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวบริเวณคลองนาคาสาขาย่อยค่ะ เพราะพลับพลึงธารที่เหลือยังอยู่ระหว่างการฟื้นตัว แต่สามารถเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติได้ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวคุณผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือโทร 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับนักข่าวพลเมืองได้ใหม่ สวัสดีค่ะ